สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้พี่ก๊อฟกับพี่ภูมิมาอยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ
นี้เราจะมาแสดงความยินดีกับน้องๆที่สอบติดโรงเรียนเตรียมบรรยากาศเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้พี่ก็อยู่กับน้องเด็กวีคนเก่งที่สอบติดเตรียมอุดมน้องแมนนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อแมนนะครับ ชื่อจริงชื่อรณกรเฉลิมแสนนะครับ สอบได้สายภาษาคณิตนะครับลำดับที่หนึ่งครับ
จริงหรือไม่จริงนะครับ มาดูบอร์ดกัน รณกรเฉลิมแสนนะครับ นี่ชื่อบนเสื้อนะครับ รณกรเฉลิมแสน นี่คือน้องที่หนึ่งของแผนศิลป์คำนวณนะครับ ของโรงเรียนเตรียมในปีนี้นะครับ น้องแมนมีเคล็ดลับอะไรดีๆที่จะฝากกับน้องๆในรุ่นถัดๆไปไหมครับ
เคล็ดลับที่พี่อยากจะให้น้องๆที่จะสอบรุ่น tu แปดห้า tu แปดหก หรือเรื่อยๆไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับพยายามทำโจทย์ให้ได้เยอะที่สุดครับผม พยายามฝึกให้บ่อยๆครับให้ชินมือ เพราะว่าพอเราชินนะครับเราจะไม่หล่นนะครับ เวลาทำโจทย์เราจะมีความหล่นนิดนึง แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ เราจะเริ่มมีความคุ้นชินกับโจทย์ ถึงตอนแรกมันจะทำไม่ได้ครับ แต่พอฝึกไปเรื่อยๆมันจะเริ่มทำได้ครับ
และน้องแมนเรียนวิชาอะไรที่ We by the Brain บ้างครับ
ก็เรียนวิชาภาษาไทยกับพี่ยูนะครับ แล้วก็เรียนคณิตศาสตร์นะครับกับพี่ๆ วีแมททุกคนครับผม
วิชาที่เรียนไปเนี่ยเช่นวิชาคณิตศาสตร์นะครับมีส่วนช่วยในการสอบบ้างไหมครับมีส่วนช่วยยังไงบ้างครับ
วิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะทำไม่ค่อยได้ ก็ส่วนใหญ่จะเก็บข้อที่พอทำได้ ก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดครับผม
ทีนี้มันมีทริคอะไรที่เจ๋งๆที่เรียนไปใน We by the Brain แล้วได้ได้ใช้
เทคนิคการพวกมองเป็นก้อนที่พี่ช้างสอนอะไรเงี้ยครับเอาไปใช้ได้ค่อนข้างเยอะครับ
อืมมันช่วยได้เร็วขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้น้องแมนมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่จะสอบในรุ่นถัดไปไหมครับหรือมีเคล็ดลับดีๆที่จะฝากถึงน้องๆไหมครับ
อยากฝากให้น้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจเก็บเนื้อหาให้เรียบร้อยนะครับ พยายามฝึกทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ครับ
โอเคครับก็หวังว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้รับเทคนิคดีๆจากพี่แมนไปในวันนี้นะครับเต็มที่เลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องที่เป็นเด็กวีและสอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ชื่ออะไรครับ
ภูมิกมลนันทวินยูครับติดศิลปภาษาศิลป์สายจีนนะครับได้ลำดับที่สิบเจ็ดครับ
สายจีน แล้วที่เรียนกับพวกพี่ไปเนี่ยเรียนอะไรกันไปบ้าง
ผมเรียนคอร์สที่วีนะครับเป็นคอร์สของพี่ยูทั้งตุลีโจทย์เข้าเตรียมอุดมแล้วก็คอร์สเก็บเนื้อหาครับ
อ่ะ ครับ ต้องถามก่อนช่วยได้ไหม
คือพื้นฐานภาษาไทยที่เอาไปใช้สอบจริงๆคือน้อยมากครับ
อ่า
แล้วพอเรียนเสร็จแล้วมันก็แบบเข้าใจขึ้นเยอะแล้วก็ทำให้แบบว่าทำข้อสอบได้ดีจริงๆครับ
อืมการเตรียมตัวของเราเนี่ยเราเตรียมตัวนานไหมในการสอบ
ก็คือประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะครับก็คือื
อ ม
ตั้งแผนนะครับก็คือเริ่มที่เราดูก่อนว่าเรามีวันเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องเรียนอะไรบ้างให้จบภายในวันนั้นๆนะครับ
ครับ อ่า อื ม สุดท้ายละฝากถึงน้องๆวีนะครับ ที่กำลังดูอยู่หน่อยว่า เราจะต้องควรจะทำยังไงหรือว่านะไอ้ที่นอกเหนือจากแผนเนี่ยนะนอกจากเนี้ยเราต้องทำโจทย์ไหมหรือว่าต้องไปดูข้อสอบเก่าไหมอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ ทุกคนจะเก่งได้หรือไม่เก่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเราครับเอาง่ายๆก็คือเราควรจะรู้ทุกอย่างที่คนส่วนมากเขารู้แล้วถ้าเรารู้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีครับลองทำโจทย์ไปเรื่อยติดขัดตรงไหนก็เช็คเอาเองดูได้ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเด็กวีที่สอบติดเตรียมอุดมนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อต้นน้ำสุทธิบุตรนะครับ
ติดแผนอะไรครับ
ศิลป์คำนวณครับ
อืมเป็นคำนวณก็ต้องใช้คณิตเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยถามที่แบบว่าแล้วปีนี้ข้อสอบเป็นไงบ้างครับ
อ่า
ก็ยังยากยากเหมือนเดิมครับ
ยังคงยากเหมือนเดิมนะครับน้องน้องดิวไว้ต้องเตรียมตัวให้ดีเหมือนเดิมนะครับประมาทไม่ได้เลยนะครับน้องต้นน้ำเรียนวิชาอะไรที่วีบ้างครับ
ใช่ครับ เรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียวครับ
แล้วคิดว่าสิ่งที่เรียนไปได้นำมาใช้ประโยชน์ในห้องสอบจริงไหมครับ
ได้ครับ ได้ใช้จริงเยอะเลยครับ เป็นเล่มสรุปอะครับ อันนั้นก็ได้ได้ใช้เยอะเลยครับ
อ๋อตัวเล่ม summary ใช่ไหมครับตัวนั้นจะมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่ามันเอามาทบทวนตอน
ใช่ครับ
ใกล้ๆสอบได้
ใช่ครับ
ถ้างั้นน้องครับฝาก ให้กับน้องๆนะครับนะที่เรียนวีไว้หน่อยนะครับ
คือขอให้ตั้งใจเรียนมากๆนะครับ เพราะว่าที่เรียนไปคือใช้ได้จริงในข้อสอบทุกอย่างเลยทุกบทเลยนะครับ
โอเคครับก็พี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องต้นน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคร
ครับขอบคุณมาก
ยินดีด้วยคร
ับ
ครับ ขัอบคุณ
บ
เป็นไงบ้างครับน้องๆครับสำหรับบรรยากาศการประกาศผลของ tu84 ในวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับน้องๆที่สอบติดทุกคนนะครับ
และสำหรับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้อย่างแน่นอนแล้วเจอกันอีกทีปีหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ